พัฒนาอัจฉริยภาพด้านตัวเลข ข้อนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอ้โห นะฮะ บางคนนะฮะก็ทำตรงๆนะฮะลบกันได้0ใช่ไหม0ปั๊บมาคูณกับ95ได้0อีกที0หารไอ้96นะฮะมันก็ได้0อยู่ดี0ลบ1ได้ลบ1 1หาร96ก็ได้96เนี่ยถูกไหม โอ้คำตอบผิดนะครับโอ้โหนะฮะ อย่างที่บอกครับในหลายคลิปนะฮะหลักการบวกลบคูณหารเนี่ยให้เราทำคูณหารก่อนถ้าไม่มีวงเล็บนะทำคูณหารก่อนนี่คูณหารคูณหารคูณหารเนี่ย ถ้าไม่มีวงเล็บนะอันนี้ทำหารสุดท้ายนะครับแล้วมาลบกันนะฮะ ดังนั้นจาก90 97ก่อนนี่ตัวนี้ ลบด้วยนี่มันคูณกันใช่ไหมอย่าคูณจริงนะฮะ 97 มาคูณ 95 แล้วก็หารนั่นคือส่วนด้วย 96 ไปนะครับ ลบด้วย1ส่วน96 1หารนั่นคือ1ส่วน56นะครับ2ตัวนี้เดี๋ยวจัดการใส่วงเล็บก่อนทำก่อนแล้วกันนะ พอเรียนจากซ้ายไปขวานะทำก่อนอันนี้เราจะใช้วิธีการดึงตัวร่วม97ออกมา ดึง97ออกมาตัวนี้เหมือนกัน1ตัวนี้เหมือนกันดึงไปเหลือ95ลบกับ96นะฮะ โอ้โหนะฮะดังนั้นส่วนของเราเป็น96นะฮะ96คูณไขว้กับ1ได้96ลบกับ95นะครับ มันก็จะเหลืออะไรครับลบกันเหลือ1นั้นสรุปนะก็97ส่วนด้วย96อันนี้มาเลยฮะลบเลยฮะลบกับ1ส่วน96ส่วนเท่ากันจับเศษลบกัน97ลบกับ1ก็ตอบ96ไปดังนั้นตัดกันตอบ1นั่นเองโอเค